รักด้วยใจที่บริสุทธิ์ ดุจดัง มณีสดใส รู้คุณค่ารัก มากยิ่งสิ่งใด เอื้อเฟื้อเผื่อไป ด้วยใจเมตตา เรียนเพื่อปฏิบัติ ฝึกหัด กายใจ วาจา
สายชั้นป.1 2 3 และนักเรียนลูกๆที่น่ารัก ตั้งแต่ป.ไหนนะลูก มีน้องป.1 ป.2 และป.3 ในฐานะหรือตัวแทนของ ท่านผู้อำนวยการสายศาสตร์เป็นวันแรกนะลูกวันแรกในระดับประถมศึกษาตอนต้นก็คือป.1 ถึง 3 นั่นเองลูก โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ก็อยากจะให้เด็กๆนำธรรมะเบื้องต้นไปใช้ในชีวิตประจำวันและ ใครนับถือศาสนาพุทธยกมือ โอ้โห เกือบจะ 90% เนาะและศาสนาคริสต์มีไหมลูกศาสนาคริสต์พุทธวางมือลงก่อน มีคริสต์ไหมคะป.1 2 3มี3 4 5ไปดำรง ในชีวิตประจำวันของเราไม่ฟังเลยไม่น่ารักเลย อมมะนาวอึ๊บ แก้มป่อง ถ้าใครผ่านระดับอนุบาลแล้วเด็กๆจะต้องแก้มป่องอมมะนาวไม่เห็นฟันไม่มีเสียงแล้วนะไม่ยุกยิกลูก
นี้ก็ทำหน้าที่แทนท่านผอ.สถาพร ลวิโรจน์ได้ติดภารกิจ ก็วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่ นักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 6ได้มีโอกาสได้พบกับพระ ถือว่าวันนี้วันที่เราเข้ากิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันแรกถือว่า สตาร์ทด้วยนักเรียน ชั้นป.1 ป.2 ป.3 เพราะฉะนั้น นักเรียนครับ พร้อมหรือยังครับ ใครว่าไม่จริงเอามือลง พร้อมหรือยัง พร้อมจะรับสิ่งดีๆที่มีคุณค่ายังครับ ไหนใครไม่ถ้าฟังให้ดีระวังเด็กดีกับเด็กไม่ดีใครอยากเป็นเด็กดียกมือขึ้น ใครอยากเป็นเด็กไม่ดีเอามือลง หลงคนหลงตาซะแล้ว เพราะฉะนั้นเอามือลง เอาทุกคนเอามือจับที่หัวตัวเองดิจับที่หัวเอาสองมือเลย เอาหันหน้ามานี่ เอามือไว้ที่หัว โผล่ขึ้นมาแล้วคนนั้นแพ้จับดูด้วยส่องมาดูด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่พระเอาเรียนดูว่าพระมีกี่รูปตอนนี้ มีกี่รูป เอานับ เอาใครมาห้ายกมือขึ้น เอาใครว่าห้า เอามือลงใครว่าหกใครว่าหก เอาใครว่าหกเอานับเลยนับเลยหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใครว่าเจ็ด ยกมือขึ้น นักเรียน เพราะฉะนั้นต้องเตรียมไว้อัญชลีต้องพนมมือตอนนี้มารยาทการไหว้พระก่อนอยู่ตรงนี้นี่อัญชลีนี่ สวยไหมพระอาจารย์ไหว้สวยไหม แล้วนักเรียนไหว้สวยยัง ไม่สวยใช้ไม่ได้แปลว่าไม่ผ่าน เอาไว้สวยได้ไว้สวย บัตรอาบน้ำฟรีที่บ่อน้ำจระเข้สมุทรปราการหนึ่งใบ เอาเดี๋ยวผู้ชายเอามือลงก่อน ผู้หญิงเอามือลงก่อน ให้ผู้หญิงอัญชลีก่อนว่าใครจะพนมมือสวยกว่ากันเอาดูนะ ตัวเองแพ้วันนี้แพ้ตั้งแต่ยกแรกแล้ว แพ้ที่ เราเข้าค่ายอะไรครับ ธรรมะเป็นตัวยังไง รู้จักไหม ใครอยากมีธรรมะบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ตบมือหนึ่งครั้ง ตบไม่พร้อมกันเลยไม่เต็มใจตบนะ
นั่งสบายสบายนั่งสบายสบายนี่วันนี้พระอาจารย์มี ใครอยากเป็นบ้าง เฮ้ยเป็นทุกคนเลยนะครับแต่ต้องตอบคำถามพระอาจารย์ให้ด้วยนะครับ พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์อะไร อ้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์ วีรชาตินะครับวีรชาติโตตาโต มาจากโคราชเลยเห็นจากโคราชยกมือโคราช พระอาจารย์ยกมาตั้งแต่หนึ่งเลยลูกนะครับตีหนึ่งเลยมาเจอพวกเรานะครับนี่ครับเอามือลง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 นะครับมือลงคราวนี้พระอาจารย์จะถามว่าพวกเรารู้ว่าเสน่ห์ของเด็กไทยนะมีกี่อย่าง มีกี่อย่างมีห้าอย่าง เก่งมากห้าอย่างมีอะไรบ้างรู้เปล่า ห้าอย่างหรือเรียกว่าห้าอ่อน นี่ห้าอ่อน อะไรเป็นยังไงพระอาจารย์ห้าเลย เดี๋ยวพูดตามพระอาจารย์นะหนึ่งหัวอ่อน พูดตามอาจารย์สอง ปากอ่อน นี่เห็นไหมคุณครูกราบสวยด้วย เราทำได้ไหมอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา ขอบคุณครูมากตบมือให้ครูหน่อยนะตบมือให้ครูหน่อยโอ้ยสาธุสาธุ นี่
สะอาด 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 สะอาด
สะพาน เอาละ พวกเราเริ่มมีสมาธิแล้ว พวกเราเริ่มมีสมาธิแล้ว ดูสิ
อยู่ดังต้นไม้ที่มีรากหยั่งลึก กิ่งก้านและใบแผ่กว้างออกไป มาสิญาติคน มาสิดวงอาทิตย์ มาช่วยกันผลิตผลไม้อันงดงามด้วยใจที่ยืนยงดังต้นไม้ที่มีรากหยั่งลึก
กิ่งก้านและใบ ต้นไม้อันงดงามด้วยใจที่ยืนยงดังต้นไม้
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
โอกาสเลยนะครับ ที่ได้เรียนหนังสือ และเด็กหลายคนเหมือนกัน ไม่มีโอกาส ที่จะเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่ ทำไมเราทำไม่ได้ ใครทำแล้วขาดใจตายบอกพระอาจารย์